สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 วันนี้มีสินค้ามาใหม่ สินค้าสวยๆค่ะ เป็นเหรียญโปรยทานรูปตัวน้องนาคนะคะ แล้วก็มีรูปอัฐบริขาร แล้วก็มีรุ่น 2 in 1 เลยค่ะ คือเป็นน้องนาค แล้วก็พร้อมอัฐบริขารในกล่องนะคะ มี 3 รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ในชุดอัฐบริขารก็จะมีตามนี้นะคะ มีบาตรพระ ผ้าไตร ตาลปัตร ย่าม 4 อย่าง เป็นพื้นฐานของชุดบวชนะคะ แบบใส่กล่องตามนี้สวยงามมากเลยนะคะ สามารถสั่งสีประจำวันเกิดได้นะคะ เช่นลูกค้าเกิดวันพุธก็สั่งว่าเอาย่ามสีเขียวอย่างเงี้ยก็สั่งได้แต่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ ถ้าปกติช่างเขาจะทำคละคละหลายๆสีมาให้ลูกค้านะคะ สินค้านี้ส่งพัสดุลูกค้าต่างจังหวัดก็ได้นะคะ เรียกแกร็บมารับที่หน้าร้านก็ได้นะคะสำหรับลูกค้ากรุงเทพนอกจากพวกอัฐบริขารที่บอกมาตรงนี้นะคะ ที่ร้านก็ยังมีขายเป็นแบบกล่องใหญ่ๆบรรจุ 50 ชิ้นนะคะ หรือว่าจะมีแบบรูปแบบอื่นๆที่สวยงามต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมไทยต่างๆ ดอกไม้ต่างๆนะคะ หรือว่าพวกเครื่องใช้พระสงฆ์ต่างๆทำเป็นรูป เช่นนะคะ มีเสื้อนาค เป็นย่าม เป็นปิ่นโตอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถดูเพิ่มเติมทุกอย่างทั้งร้านทุกชิ้นที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ เว็บไซต์ร้านเราสะกดตามนี้นะคะ www.saphanboon109.com ลูกค้าเลือกไปที่หัวข้อของพิมพ์คำว่าเหรียญโปรยทานแล้วกดแว่นขยายได้เลยนะคะ ช่องบนสุดของเว็บไซต์มีช่องให้ค้นหาราคา พิมพ์คำที่ต้องการค้นหาได้เลยนะคะ ก็จะออกมาราคาจะอยู่ในเนื้อหาสินค้าทุกแบบทุกรุ่นเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปแจกงานกฐินก็ไม่เอาตัวนาคก็ได้นะคะ สามารถสั่งเป็นสินค้ารูปภาพอย่างอื่นเนี่ยใส่เข้าไปแทนตัวนาคก็ได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมทักกันได้เลยนะคะ ที่ไลน์ร้านสะพานบุญสะกดตามนี้นะคะ @saphanboon109 ค่ะ ร้านเราอยู่ทุกวันอาทิตย์นะคะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ติดรถไฟฟ้าสายสีชมพูลงสถานีบางชันเดินย้อนกลับมาหน้าร้าน 400 เมตรได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ถ้ามีสินค้าใหม่ๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ